มันหนาวไงวะเลยเอา ใส่หมวกมาสิ <laughs> โยมเขาก็ยังมีหมวกพระ ทำไมมีหมวกไม่ได้วะ หัวเหมือนกันอยู่วะหนาวเหมือนกัน <coughs> คนยังเยอะอยู่นะอยู่นะ <coughs> ท่านโสภานี่เป็น พระวัดป่าบ้านตาดนะ จะว่าขายหรือซื้อกันก็แล้วแต่จะพิจารณานะ ท่านโสภานี่อยู่วัดป่าบ้านตาด แล้วเขาได้หมูมา แล้วกลัวมันจะตายหมูนะเลย ถ้าไว้ในวัดนี่ก็ไม่ได้อีกแล้วแต่โตขึ้นมาถ้าเป็นหมูตัวผู้มันผิดคน เลยจะเอาไป ปล่อยที่ วัดดงสีชมพูมันกว้างนั่น เลยให้ท่านโสภากับ องค์หนึ่ง สององค์ไปด้วยกัน ให้เอาหมูไป ซักซ้อมความเข้าใจกันอย่างเต็มที่ก่อนที่จะให้ไปส่งหมูนะ ท่านโสภานี่องค์หนึ่งแล้วอีกองค์หนึ่งจำชื่อไม่ได้ ให้ไปส่งหมู แล้วก็เอาหมูใส่ในรถไป พระ นำหมู ไปสององค์ กับคนขับรถไป <coughs> ที่พอไปถึงกลางทาง มันจะง่วงหรืออะไรก็ไม่รู้เลยหลับพระนั่นนะ หลับพร้อมกันทั้งสององค์เลย รถก็วิ่งที่นี่พระก็นั่งหลับไปนั่นนะ พอดีหมูตกลงที่ไหนไม่รู้นะ ไปแล้ว พอตื่นขึ้นมาแล้วมองหาหมูไม่เห็น สุดท้ายก็ หน้าแห้งกลับมาแล้ว กลับมาก็ซักกันถามกันเป็นไงไปปล่อยที่ไหนที่ไหน <laughs> ไม่ได้ความทั้งนั้นก็มันคนหนึ่งนอนหลับหมูมันโดดลง รถไปตกที่ไหนไม่รู้นะ พอทราบความชัดเจนแล้วก็ ศาลนี่ไม่มีศาลอุทธรณ์ตัดสินกันอย่างขาดสะบั้นเลยว่า ไม่มีเหตุผลกลไกใดเขาจะเป็นศาลอุทธรณ์ขอร้องกันว่า ก่อนที่จะไปนี่ซักซ้อมความเข้าใจกันเต็มเหนียวละนั่น แล้วก็ให้ไป ก็ไว้วางใจกับสององค์นี่แหละที่ <coughs> ซักซ้อมความเข้าใจเรียบร้อยแล้วไป แล้วไปเจ้าของไปมันหลับที่นี่มันเพลินยังไงไม่รู้แล้วหลับ เนี่ยหลับทั้งสององค์ละ พอตื่นขึ้นมาไม่เห็นหมูไม่ทราบตกที่ตรงไหนนะหน้าแห้งกลับมา พอมาแล้วก็จัดการให้ออกจากวัดนี้เดี๋ยวนี้ว่างั้นเลยนะ ไล่ออกจากวัดนะมา ทะเลทลายยังไงมานี่มาอยู่นี่นะ มาสร้างวัดขึ้นทั้งวัด มีน้ำซ้ำยังมาลากหลวงพ่อ <laughs> ผู้ขับไล่นี้มาอีกนี่นะมันเป็นยังไง เข้าใจหรือยังอ่ะ ท่านโสภานี่นะ ขับไล่มาแล้วมาสร้างวัดนี่ยังไปลากเราเอามาเอาเรามาอีกเลย เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะ <coughs> หมูจนแต่ตายที่ไหนก็ไม่รู้แหละ แน่นอนว่าตายโดดลงไปรถไปแล้วก็ตายแล้ว พระก็ถูกขับจากวัดในวันนั้นเลยล่ะให้ไปทั้งสององค์เลยนะ มาทะเลทลายยังไงมาอยู่ที่นี่นี่ <coughs> มาสร้างวัดและสร้างศาลาใหญ่อยู่นั่นนี่นะ ไม่ใช่เล็กน้อยศาลาก็ใหญ่อยู่นี่ ศาลาวัดป่าบ้านตาด อาจจะสู้ไม่ได้ก็ได้นั่น มันมาแข่งอาจารย์มันนะ มันมาสร้างศาลาแข่งอาจารย์มัน ถ้ามันจะแข่งจริงๆก็ให้มัน บอกท่านโสภานี่นะตีเกาะประชุมหมดจังนี่จังหวัดสุรินทร์นี่ที่ไหนเนี่ย ตีเกาะประชุมหมดจังหวัดสุรินทร์ ให้ไปต่อสู้กับหลวงตาบัวเข้าใจไหม ที่วัดป่าบ้านตาด ท่านว่า ถูก ท่านไล่มาแล้วมานี่มันมา สร้างศาลาใหญ่ๆมาแข่ง หลวงตา ทีนี้ให้ไปแข่งให้ตีเกาะประชุมทั้งหมดนี่นะ ให้ไปกันทั้งจังหวัดเลยไปแข่งหลวงตา ศาลา ว่าหลังนี้กับหลังนั้นหลังไหนใหญ่กว่ากันนะ ก็จะโดดเข้าไปศาลาหลังอยู่ข้างในนั่นถ้าสู้ไม่ได้แล้วก็จะงัดเอาศาลาหลังหน้าวัดออกมานี่หงายหมดจังหวัดเลย <laughs> เข้าใจไหมเอาให้หงายหมดจังหวัดเลยนั่น ลูกศิษย์มันสู้ครูมาสู้ได้เหรือ <laughs> มีเท่านั้นแหละพูดไปอย่างนั้น <laughs>